แฮงนี่เกิดไฟไหม้ ไฟไหม้ ไฟไหม้ ลูกบ่ให้เข้าไป พุ้นน่ะ เขามีรถมาไฟไหม้พี่น้อง เขาบอกว่ามีเด็กน้อยสองคน มันขึ้นไปจุด เบิ่งดูใกล้ๆ หมู่บ้านนึงเด้นี่ ว่ะ นี่หมู่บ้านคนอยู่เนี่ย หมู่บ้านปานทอง บ้านปานทองก็อยู่ทางพุ้นละ พุ้นน่ะกำลังไหม้ รถดับเพลิงกำลังมา อาม เอารถเด็กน้อยออกดูลูก มันสิขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ แม่ง เขาบอกว่ามีเด็กน้อยสองคนว่าซั่น ว่ามันแล่นออกมาจากหม่องหั้น บ่รู้คือกันว่าจักสองคนมันเท่าใด โอ้ ปานทองย้าน นี่เด้หน่วยดับเพลิง เขากำลังสิอันนี้ เขาสิไขน้ำพี่น้อง มันสิมีน้ำฉุกเฉิน น้ำฉุกเฉิน เขากำลังสิสกัดไฟบ่ให้มันเข้าหมู่บ้าน สิทันบ่ล่ะ พุ้นน่ะ นั่นบักน้องอำ อำเอ้ย มึงพาแม่ใหญ่อันนั้นแล่นเด้อลูกเด้อ อันนั้นลูกชายปานทอง พี่น้อง พุ้นน่ะ ไฟมันกำลังลุกขึ้นบึ้ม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  เขาว่ามีเด็กน้อยสองคนมันมาจุดว่าซั่นว่ะ นี่รถดับเพลิงเขาสิมาเปิดน้ำ Oh, be careful.
I know.
Yeah, make I scared too.
I know. Freaking grass is just so dry.
หญ้าแถวนี้แห้งแห้ง ในหมู่บ้านนี่นะพี่น้อง แล้วเบิ่งในใกล้ๆ หม่องหมู่บ้านอีสันนั่นแหม ไฟไหม้ ไฟมันไหม้อยู่ในป่า หน่วยดับเพลิงกำลังมา ไหม้ 2 นาทีดับเพลิงมาเลย เบิ่งดูอีกน้อยๆ มันก็สิลามมานี่เด้นี่ หญ้าก็แห้งๆ หน้าฮ้อน พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ รถลังวุ่นๆ มาในหมู่บ้านนี่ล่ะพี่น้อง หมู่บ้านปานทอง ไฟไหม้ พุ้นน่ะ เบิ่งดูเขาอันดับเพลิง เขาอันหน่วยดับเพลิงเขาลากสายน้ำ มันมีฮูน้ำอยู่นำหมู่นี่แหละติ ฮูน้ำแล้วเขาก็ลากเข้าไปอยู่ข้างใน เขากำลังดับไฟอยู่ เปิดเรื่องประกาศเบิ่ง มันสิขัดขวางการจราจรของเขาเจ้า ผู้ชมอันฝรั่งมันพามาเบิ่งในหมู่บ้านนี่ละ โอ้ย อีกหน่อยๆ ก็ฮอดบ้านผู้ข้าที่นี่พี่น้อง ในหมู่บ้านปานทองนี่ล่ะ มึงดูบ้านหลังนี้มันเตรียม มันเก็บเสื้อผ้าแล้วมันสิพากันหนีแล้วมันย้านไฟ เพราะว่าบ้านมันอยู่ใกล้ไฟ มึงดูไฟ ไฟ สงสัยเขาสิดับได้แล้วมั้ง นี่มาเพิ่ม ข้างทางนี้สองคัน ข้างทางพุ้น
On the other side of the park, maybe they can
เออ เขาบอกว่ามีเด็กน้อยสองคนว่าซั่น ว่ามันแล่นออกมาจากห้อง มันเป็นป่า เป็นป่า ดับไป ดับไป ฮะ บ่ทันดับ เขาดับปะ เฮ็ดวิดีโอ เฮ็ดวิดีโอ โอ้ย เบิ่งดูพี่น้อง พุ่นน่ะ ยังไฟบึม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 อยู่ มันอยู่ข้างทางพุ้นเลย ออกไปบ่ได้ Yeah, I know. <laughs> Oh my goodness. Oh my goodness. เด็กน้อยสามคน เขาว่าเห็นเด็กน้อยสามคนมันแล่นออกมาว่าซั่น พ่อใหญ่หัวโล้นว่า ดู เอา เขาดับบ่ทันได้อยู่ ไฟมันยังแฮงขึ้นอยู่ เพราะว่าหญ้ามันแห้งนะ เอา Yeah, because it's very dry. Yeah. บ่ทันได้ดับง่ายอยู่พี่น้องเอ้ย ดูพุ่น รถกะหลั่งมาหลั่งมา หม่องนี้มันเป็นท้ายหมู่บ้าน บ้านหลังนี้มันสิไหวบ่ มันว่าไหม้กูก็ได้เงินว่าซั่น มันว่า บ้านไหม้กูก็ได้เงิน คันเขาดับบ่ได้ มันก็สิได้หลาย อเมริกามีประกันหลายมั้ง เนี่ย นี่เตรียมพาลูกหนีละ พุ้นน่ะ โอ้ย ข้อยก็ฮ้อนแดด กำลังสิเมือบ้าน กำลังมาพ้อ นี่ล่ะพี่น้อง ในหมู่บ้านปานทอง หม่องนี้มันเป็นท้ายหมู่บ้าน Yes, not good. ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ สิกลับบ้านแล้ว ดูมันบ่ห่างจากบ้านปานทองเด้นี่ คันมันไหม้มา เด็กน้อยมันจังไรอีหลีแหม ตำรวจจับมันอยู่นี่ ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้แหละจ้า หวัดดีจ้า